สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำเหยื่อ ตัวนี้นะครับ Copper John นะครับ เป็น nymph ที่ตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ตัวนี้แล้วก็น้ำหนักจะเยอะกว่านะครับที่ตัวปกตินะฮะเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเจอน้ำลึกน้ำแรงนะครับ ใช้เหยื่อ nymph เนี่ยต้องพาเหยื่อไปหาปลาให้ได้นะครับ เพราะบางทีปลามันมันอยู่ข้างล่างรอเก็บกินพวกพวกตัวอ่อนแมลงนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับผม ขั้นแรกนะครับ เบ็ดที่จะใช้นะครับเป็นมัสตาร์ดเบอร์หกแต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ไซส์ standard นะครับ มันจะมีความหนาที่ สาม เอ็กซ์ เอช นะครับ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ก็คือหมายความว่ามันหนากว่าปกติ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ก็คือความยาวนะครับ ความยาว สอง เอ็กซ์ นะ ก็จะยาวกว่าตัว standard นะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ bead head นะครับ นี่นะครับ มันจะเขียนสำหรับเบอร์แปดถึงสิบสอง แต่ว่าเอามาใช้กับเบอร์หกได้อยู่ แต่ว่าเบ็ดทรงเนี้ยมันจะใส่ bead head ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าโค้งมัน มันค่อนข้างจะแคบนะครับ เวลาใส่เข้าไปมันจะติดนะครับ ทำการง้างตัวเบ็ดนิดนึงฮะ แค่นี้เอง ก็ได้ละนะครับ ด้วย nymph ตัวนี้มันเป็น nymph ที่น้ำหนักเยอะนะ ผมจะต้องใส่ตะกั่วเพิ่ม เพราะว่าเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้มัน ไม่งั้นเนี่ยเจอน้ำแรงๆหรือน้ำลึกเนี่ย ยากที่จะส่งเหยื่อลงไปถึงนะครับ เดี๋ยวจะใส่สักสิบห้ารอบนะครับ ทีนี้เราพันตะกั่วเสร็จแล้วเราก็ดันเข้าไปครับ ดันให้มันไปอยู่ตรงใกล้ๆ bead head นะครับ มันค้ำไว้ ส่วนด้ายที่ใช้วันนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ เป็นขนาดกลางๆนะครับ เพราะว่า nymph ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ พอดีผม ไม่มีสีดำ <laughs> สีดำหมดนะครับ ก็เลยเอาสีเทามาเดี๋ยว จะต้องหาวิธีแก้นะครับ ให้มันเป็นสีเข้ม เดี๋ยวรอดูตอนจบ พันไปที่ตัวมันครับ พันไปเรื่อยๆ พันปูพื้นไปก่อนนะครับ ตรง ตรงโคนของตะกั่วเนี่ยเราหนาขึ้นมาหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้ตะกั่วมันถอยหลังกลับมานะครับ แล้วเราก็พัน ปูพื้นไปเรื่อยๆ ทีนี้เราพันกลับมาที่จุด ท้ายของ ตัวเบ็ดนะครับ มันจะตรงใกล้เคียงกับตัวเงี่ยงเบ็ดนะครับ สิ่งแรกที่เราจะใส่คือหาง นะครับ ผมจะใช้ มันเป็น Goose Biot นะครับ สี Dark Brown ถ้าทำหางพวกเหยื่อ nymph เนี่ยใช้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันจะแข็งกว่าตัว Turkey นะครับ เนี่ยขนมันจะมีความแข็งกว่า แล้วก็มันทำให้ขนมันเป็นแฉกโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาเราพันเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ย พอเราตัดมาเนี่ยครับ ขนมันจะมีด้านโค้งนะครับ เรา เอาขนเนี่ยหันหลังเข้าหากัน เห็นไหมมันจะเป็น ถ้ามองดีๆมันจะเป็นแฉกออกมานะครับ เสร็จแล้ววิธีนะครับ เราวัดขนาดความยาวของก้านเบ็ดก่อนนะครับ จับมาวางครับ ในตำแหน่งที่เราจะพัน เปลี่ยนมือฮะ มาจับไว้ นะครับ ยกด้ายขึ้นมาเนี่ยครับ เอานิ้วเลื่อนเข้าไป เอานิ้วดิบหนีบด้ายไว้นิดนึง มันจะยังไม่รัดทันทีนะครับ สองรอบ เราค่อยดึง เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแฉก ที่ไม่ได้หักออกมากเกินไปนะครับกำลังดีเนี่ย โอเค แล้วเราก็พันไปครับ สังเกตนะครับว่าผมพยายามจะพัน body ให้มันเป็น เท่าๆกัน ต่อไปเราจะใส่ material ส่วนสำคัญนะครับ คือตัวลวด ตัวนี้นะครับ สี olive จริงๆปกติ Copper John เขาใช้กันก็สีเป็นสี copper นะ นี่เรามาประยุกต์เป็นสี olive นะฮะ เสร็จแล้วเราก็พันครับ โอเค พอเราพันตัวลวดนี้แล้วนะครับ ผมจะจกเงื่อนเพื่อล็อกด้ายไว้ก่อนนะ แล้วผมก็จะใช้ตัวนี้ ค้ำด้ายไว้ นะครับ มัน มันเป็นตัวค้ำด้าย ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ เสร็จแล้ว ผมก็จะจับตัวลวดไว้นะครับ แล้วก็หมุน พยายามให้มันชิดกันนะครับ โอเค เอาแค่นี้พอนะครับ คือมันจะเหลือส่วนเป็น body ของ ตัว ตัว nymph อะ คือเราจะไม่พันมาเต็มตัวนะครับ จะมาแค่ประมาณสัก ถ้าถ้านับแค่ตรงนี้นะครับ ก็เอาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ที่เหลือก็ เดี๋ยวจะเป็นส่วนของตัว body ของ nymph นะครับ พันปูพื้นไปกัน แล้วก็เราจะใช้ตัวแฟลตนี่ครับ นี่ครับ ตัวแฟลต เป็นจะเป็นด้านหลังของ nymph นะฮะ มันจะอยู่ด้านหลังของ nymph นะครับ วางไว้บนหลังด้านหลังครับ นิ้วโป้งกดไว้ฮะ แล้วก็พันไป ต่อมาเราจะใช้เป็น มันเป็นผิว มันเป็นจริงมันเป็นวัสดุเหมือนยางนะครับ แต่ว่ามันไม่ยืดเท่าไหร่ สี สีตัวนี้มันก็จะเป็นลายคล้ายๆแมลงหรือลายจำลองมาจากอะไรสักอย่าง ก็เลือกแล้วแต่ชอบนะครับ ก็พันใส่ไว้ด้านหลังครับ นี่ต่อไปผม จะใช้ตัวนี้ฮะ จริงๆจะใช้ ขนนกยูงแทนก็ได้นะ แต่ว่าขนนกยูงที่ผมมีเนี่ย มันไม่ค่อยฟูนะครับ ก็มันจะใช้หลายเส้นเปลือง และอย่างอันนี้เป็นวัสดุสังเคราะห์มันก็จะทนหน่อย โอเคพันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้พันไป แค่นิดเดียวครับ สองสามรอบแค่นั้น ต่อไปเราจะทำขาของนิมนะครับ จะใช้ตัว hackle ตัวนี้ เอ่อ เป็น hackle ขนสั้นนะครับ ใครชอบทำ nymph ควรจะมีครับ อันนี้ก็เลือกไซส์ที่มันกลางๆนะครับ ไม่ต้องถึงกับเป็นปลายที่ใหญ่ๆมาก อันประมาณ นี้พอ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าทำไมมันมันอันเลือกกลางๆมันจะพอดี เสร็จแล้วเราเลือกนี้นะครับ เราทำการ ดึงขนมันครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ดึงออกเลย นะครับ เราก็ตัดตรงนี้ทิ้ง มันจะเป็นลักษณะเป็นพัดอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้ว ให้เราเอากรรไกรเล็กเนี่ยครับ จิ้มไป ด้านปลาย ตัดออก ตัดตรงแกนมันออกมันก็จะเหลือเป็นลักษณะตัว วี อย่างนี้ เราใช้เป็นขาของนิ้มนะครับ อันนี้อาจจะใหญ่ไปเราก็ดึงออกหน่อย นี่นะครับ ก็ให้สองด้านมันเท่าๆกันหน่อยนะฮะ แค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ลงในตัว เสร็จแล้วเราก็เอามาวาง วางลักษณะนี้ครับ ด้านบนด้านหลังมัน พันไปก่อนสองรอบครับ แล้วใช้ตัว ตัวไอแผ่น สกินเนี่ยครับ พันมา พันเบาๆไม่ต้องแน่นนะครับ เสร็จแล้วเราดึงไอ้ตัวก้านที่เราเหลือไว้เนี่ย นะครับ ดึงมาให้มันเป็นลักษณะ เหลือแค่ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ ขาของนิ้วเนี่ย แค่นั้นนะครับ แล้วก็ พันให้แน่น ทีนี้เราก็จะตัด เสร็จแล้วเราก็เอาตัวแฟตเนี่ยครับมาด้านหลัง นิ้วโป้งกดไว้แล้วก็พัน เราก็ตัดทิ้ง ครับ ที่เหลือก็ ตอนนี้เราก็จะจบเงื่อนนะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกผมมีด้ายสีเทา อยากให้มันสีเข้มทำไง ก่อนจบเงื่อนนะฮะ เอาปากกาดำเนี่ย เมจิกดำเนี่ย ระบายด้ายก่อน ถ้าใครจะจบเงื่อนหลายรอบก็ระบายยาวๆหน่อย นะครับ เห็นไหม มันก็เป็นสีดำแล้ว ทีนี้ยังไม่จบครับ ด้านหลังเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเสียง่าย เราจะทำด้านหลัง ของนิ้มนะครับ เราจะใช้ตัวกาว ยู วี นะครับ โอเค ใครไม่อยากให้มันซึมลงมากก็ หงายมันขึ้นนะครับ หงายหงายมันขึ้นก่อน เสร็จแล้วเราใช้ตัวเหล็กแหลมเนี่ยครับ แต่ง อยากให้มันมาด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง อะไรก็ว่าไป โอเค ประมาณนี้นะครับ หมุนไว้ครับ เดี๋ยวมันเสียทรง เสร็จแล้วก็ ยู วี สองนะครับ โอเค เรียบร้อย อยากให้เงาขึ้นเราก็เอายาเคลือบเล็บอะครับ ทา บางๆรอบเดียว นะครับ มันก็จะเงากว่า จริงๆ ยู วี มันก็เงาแล้วนะ <laughs> เสพติดความเงานะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ Copper John ใคร ลองพันนิ้มก็พันดูได้ครับ มันจริงไม่ยากหรอก เหมือนจะใช้วัสดุเยอะ เหมือนจะหลายขั้นตอน แต่ว่ามันทำไม่ยากครับ ทำง่ายๆ แล้วก็มันก็จำเป็นนะ เวลาเจอน้ำแรงหรือน้ำลึกเนี่ย เราก็ต้องมีนิ้มตัวหนักๆติดกล่องไว้บ้างนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วกันจะได้ทราบข่าวนะครับว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆไหม โอเคครับ เอ่อ คลิปหน้าจะเป็นเหยื่อตัวไหนเนี่ย รอติดตามชมแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ